ข่าวดี เปิดแล้ว ตลาดนัดบุญชนะบางปะกง ซอยแพปลา หรือซอยคลองตันทิกุลใกล้บ้านท่าน ทุกวันจันทร์และวันพฤหัส ในตลาดมีดนตรีนักร้องนักแสดง โชว์ตลกให้ดูฟรีทั้ง2 วัน ตั้งแต่บ่าย 3 โมงถึง2 ทุ่ม พบกับมหกรรมสินค้า ราคาถูกถูก มีอาหารสดมากมายหลายชนิด ราคามิตรภาพ อาหารปรุงสำเร็จ สินค้าเครื่องใช้ในครัวเรือน เสื้อผ้าแฟชั่นทันฤดูกาล ยังไม่พอ มีบ้านลมให้เล่นฟรีสำหรับน้องๆหนูๆ สินค้าเกษตรชุมชน และสินค้าคลองถม พิเศษสุด สินค้านาทีทอง ไข่ไก่ น้ำมันพืช น้ำตาลทราย ลด 20-50% ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาอุดหนุน หากสงสัยติดต่อสอบถามได้ 094 467 7200 ปูนปูน ตลาดบุญชนะบางปะกง
คิสซิคิสซิคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิกา โรบัสต้า อะไรดีนะมอคค่าสปริตยา